เราจะฟังยังไงใช่ไหมคะ
เออ
สเกลเวลากิ่งเล่น ลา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  หนึ่งสองสามสี่ห้า ลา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 แล้วก็ห้าสี่สามสองหนึ่ง ทีนี้เสียงหนึ่งกดให้เสมอ เป็นไอตัวแรก ที่เราจะนับว่ามันเป็นคู่อะไร
อืม
ทีนี้ถ้าเราจำนี้ลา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 จำไว้ในใจ
อ๋อ
ทีนี้เราอยากหามันพูดอะไรลาลา ลาลาพูดอะไรคะ
สอง
สองเนี่ยจำอย่างเงี้ยได้ถ้าสมมติว่าอ่ะลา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 ฟัง
สาม
เพราะว่าลาลาลา
ลา
เนี่ยจำได้แล้วเราจำ
อ๋อ จำบันไดเสีย งอ๋อ
pattern ของสเกลได้แล้ว ลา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  ถ้าเราร้องด้วย
อ๋อ
แล้วเราก็จะจำเสียงมันได้
ลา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 
ลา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  ต่อไป ลาลาอ่ะหาก่อนลาลา ลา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 
กลายเป็นคู่สี่
ลาคู่สี่
คู่สี่
ใช่ นะลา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 
สี่
เนี่ย
โอ้ต้องไล่สเกล
อย่างเงี้ยจะดีอย่างเงี้ยคือเป๊ะแน่นอนถ้าเราจำ
อ๋อ
pattern ของ major scale ได้มันได้แน่นอน
อ๋อ
สมมุติว่าถ้ากิ่งเปลี่ยนคอร์ดถ้าคุณแม่ยังมีความ จำเมโลดี้ของ major scale ได้ ลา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  ลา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  ลาอ่ะเอาห้าเสียง one two three go ลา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  ทีนี้ลองฟังคู่ ลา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 คู่สามอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะจับได้ง่ายกว่าการที่เราไปฟังเสียงแบบเป็นจำเป็นเพลงก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันจับต้องได้เลยมันเช็คในเพราะว่าเราจำได้แล้วอะ
อืมอืม
major scale ใช่
อืมอืมอืม
อย่างเช่น ใช่ไหมคะลาลาสูง ลา ลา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 
ลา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 
อ่ะทีนี้ลองฟังว่ากิ่งจะกดคู่อะไร
สาม
ถูกเนี่ยเห็นไหมทำได้แล้วลาลาลาเนี่ยนะได้แล้ว คือถ้าเราจำ pattern melody ไอเมโลดี้ของ
สเกล
major scale ได้อะมันได้แน่นอน
เออสเกลอ๋อต้องจำ